กราบนมัสการลูกเณร มีผู้ใหญ่ใจดีถามมาว่า บวชแล้วลูกเณรเป็นอย่างไรคะ สมใจบวช สมใจอยากบวชแล้วใช่ไหม ดีใจหรือเปล่า มีญาติโยมถามมาดีใจนะครับ
ดีใจครับ
แล้วก็พอบวชแล้ว ลูกเณรทำอะไรบ้างครับ อยู่ที่วัดครับ
ทำกิจของเณรแล้วก็พระครับ
ทำกิจของเณรแล้วก็พระกิจของเณรมีอะไรบ้างครับ
กวาดงานวัดครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ต้องมาบิณฑบาตครับ แล้วก็มาทำวัดเช้าทำวัดเย็นครับ
ทำวัดเช้าทำวัดเย็น บิน
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนที่จะบิณฑบาตนั่นคือต้องเอาน้ำใส่บาตรแล้วก็ทำให้มันทั่วบาตรก่อนบิณครับ
บิน
ก่อนบิณฑบาตครับ
เพราะอะไรอะครับ
เพราะว่าบาตรมันจะได้สะอาดครับ
เพราะว่าบาตรมันจะได้สะอาดหมายถึงว่าล้างบาตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับล้างบาตรก่อนบิณฑบาตครับ
ล้างบาตรก่อนบิณฑบาตลูกเณรบิณฑบาตเดินไกลไหมลูก
ไกลครับ
หนูไม่เหนื่อยหรอครับ
ก็เหนื่อยครับ แต่ว่าเป็นเณรต้องอดทนครับ
เป็นเณรต้องอดทนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นเณรแล้วก็เป็นพระต้องอดทนครับ
บวชเณรสบายไหมครับ
ไม่ครับ
ทำไมถึงไม่สบายครับ
เพราะว่ากิจของเณรมันมีเยอะครับ แล้วก็มีของพระก็มีเยอะเหมือนกันครับ
กิจของเณรมีเยอะ กิจของพระก็มีเยอะใช่ไหมครับ ไม่สบายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ระหว่างทางโลก ระหว่างอยู่ในบ้านกับอยู่ที่วัดอันไหนสบายกว่ากันครับ
วัดครับ
สบายหรือไม่สบายครับที่วัด
ก็สบายอยู่ครับ
สบาย
ก็มีต้องทำกิจด้วยครับ
อ๋อ ก็มีต้อง
บิณฑบาตเสร็จแล้วก็ฉันข้าวแล้วเสร็จแล้วก็ล้างบาตรจำวัดครับ
ล้างบาตรจำวัดเหรอครับ
ใช่ครับ
อันนั้นคือความสบาย คำว่าสบายสบายอะไรครับลูก สบายกายหรือสบายใจครับ
สบายกายครับ
สบายกายยังไงครับ
มันมีบุญครับ
มันมีบุญ
ได้สวดมนต์นั่งสมาธิครับ
แม่ว่าสบายใจมากกว่านะ ใช่ไหม
ก็เหมือนกันนั่นแหละครับ
อ๋อเหมือนกันนั่นแหละ กายกับใจ สบายทั้งกายและใจใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อ ไปอยู่วัดและสบายทั้งกายและใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แม่ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับหนูด้วยนะครับ
ครับ
สาธุครับ